สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอฟ
ก็จะเว้นกันเนาะฮักเข้าเอาก็ฮักเข้ากัน
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ฮักกินเข้าเดียว
วันนี้พามาชมวัดแม่ปุ้มหลวงนะคะ
อาจารย์ ใครมาซ้อแต่
วันนี้มีกฐินนะคะ
เป็นขึ้นยอกนี่กันฮะ
มีซอจากทีมงาน
จังทีตรงนี้ เป็นโคศกขึ้นยอกซ้อทั้งสองคน
จันติพันนีนะคะ
หลอนนี่นะโอ้โห
ตอนเช้านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ตอนบ่ายก็จะมี อินเหลาฟางคำนะคะ
ครับ พี่น้องมันเฮาอุปมวลนอกทิ้งยางกาครับ วันนี้ก็กินข้าวหน้าเขา
เรามาชมภายในวัดกันนะคะ
ตอนหน้า พระ
มาชมวิหารกันนะคะ
ธาตุนะครับจะได้บูรณะพระธาตุที่วันชำรุดทรุดโทรมไปนะครับพระนั่นก็ขอช่วยด้วยนะครับเด้อ ก็ พอ ครับสำหรับพ่อบ้านในบ้านในกลุ่มหลวงนะครับที่เป็น คณะกรรมการทุกท่านนะครับดูแลความสะดวกของเปินเนอร์เก้าอี้เขาปอปอครับกับผู้ปอห้องมานั่งเพราะเดี๋ยวนี้มันกำลังมาเดี๋ยวตอนบ่ายจะมากำนักนะครับโมเดี๋ยวมาฟังซอนะครับเออเนี่ยพอเห็นนมนั่นนะมันจะมามาซอเป็นแรงนะเออมกมาอยู่อู้อย่ามาโหเนาะคนซอจะได้คนมาฟังตอนนั้นก็ช่วยกันนะครับเนอร์บ้านเฮาเออนั่น กินข้าวอิ่มนะครับท่านนายกท่านปลัดท่านรองนายกแล้วก็หมดครับกินข้าวอิ่มเด้อกินข้าวอิ่มมีอย่างก็เอิ้นเราได้นะครับเพราะว่าในบ้านเฮาในบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็เดินมานั่งข้างในกันได้นะครับเก้าอี้มีมีที่ว่างอยู่ครับเด้อ จากซอยนั่งกินข้าว ปุ่นมันโครงการอ้อมบน ครับขึ้นก็ขามมันเนอร์ใครจะกินข้าวกินน้ำโครงการนะครับแล้วไอติมอยู่ปากกลางนี่นะไอติมนี่นะปากกลางนี่เด้อนะครับข้าวปั้นจิ้นอยู่พุ่นขึ้นก็ขามนะครับเออ นะ โอ้ของกินบนก็งาบุญได้อันเดียวโอ้โหแบ่งก็ไปอ่ะ โคศกได้อันเดียวเรื่องแบ่งก็ไปอ่ะโอ้โหโอ้โห หยอกคนเดียวอย่างเนาะมันหมดที่เขาปั้นจิ้นหมดละ ดีนะนะบุญได้โคศกได้อันอ๋อ เออเอา โอ้มาแล้วหันก็เออ เออวันหน้ามาส่งเด้อสินเรือเล็กสิ่งนะครับเออนี่สินเชื่อซื้อบ้านถูกนะครับที่ดินถูกดอกเบี้ยก็ถูกตามกฎหมายนะครับเอออนุมัติภายในหนึ่งชั่วโมงครับเนี่ย เนี่ย แม่ชาลิสสิ่งนะครับมาเลยครับคนเอาหน้ามาบริจาคนะครับก็ขอบพระคุณนะครับนำโดยคุณแม่ เราก่อนไม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกเราฉันเข้าอยู่เนอะนั่นก่อนฉันเข้าอยู่นะ เออคุณเจ้าวันเฮาจะขอขอนิมนต์ครับมารับทานนะครับครับเอาน้ำน้ำน้ำมาส่งนิมนต์ครับนิมนต์ครับว่าขอพระคุณร้อนนะครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ นิมนต์เพราะว่าเงินน้ำมา ช่วยครับต้องการเอาวันนี้นะครับแต่เขาพูดถึงนี่นิมนต์ครับนั่งนี้ก่อนเดี๋ยว เจ้าภาพเป็นประมาณนะครับนักอยู่ที่มงนะครับ แล้วของคุณแม่นะครับแม่จะไม่ร่วมพันธยาและครอบครัว แม่ผู้ช่วยผู้ช่วยวิสุทธิ์คนนี้มาไม่เจ้าครับครับแต่ว่าเป็นห้อง เออมาให้กับเตอร์แม่มาจะได้อยู่หน้าช่วย ขายเอาไม้มาให้เขาครับครอบครัวล่มจะพูดเป็นนะ เออการกินล่มเอาสตังค์ก็ล่มเนาะเอาสตังค์ล่มนะ เอาเออเยอะเยอะ เอา บอกสตังค์มันเยอะ ใช่ เอาละเริ่มโฮกันละ คณะศรัทธาเพิ่นเริ่มโฮละขอเฮ้อจ้างซ้อเพิ่นกินข้าวกินน้ำก็นอดับโหเย็นใจกำเออเดี๋ยวพวกไอ้ซ้อ
อืม
เมื่อฟังนะครับซ้อขอบคุณครับสำหรับการ
เจ้า ถ้าลงยูทูบ
กฐินของวันนี้อ่ามาละเอาแม็กมา
เจ้า
เอาเอาเลยนะเอาถ่ายเออนั่นละ ถ่ายรูปอ่า ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับน้ำดื่มนะครับ น้ำตาลจริงๆนะครับของ เพื่อบ้านมีแบบเพื่อถูกนะครับถูกตามกฎหมายโดยอนุมัติภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับมีหลายสาขาครับสาขาแม่ทะสาขาเทินสาขาสมบัติเกาะคาแม่พริกแจหงแล้วก็เมืองปานนะครับหลายสาขาครับใครจะไปสาขาไหนก็ได้ใกล้ไกลตามนั้นนะครับ ก็
รอหนึ่งสอง อ่าตอนนี้รายชื่อที่มานี่ใหม่ๆก็มีปอรัตปอรัตแม่รองวิชัยจากบ้านตุงขาแม่ห้าสิบบาทนายปทินนางดาวอินทจักร อ่าหนึ่งร้อยบาทนายบุญเกิดนางกัญญารัตน์อรุณจักรหนึ่งร้อยบาท นางเสาแก้วสันวงศ์หนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงอภิญญาแปงจิต ได้มาร่วมทำบุญบริจาคหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงมุทิตาเด็กหญิงวลินยา กมลศรี จากบ้านแม่ปางแห่งหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุการเด้อเฮ้อ ก็ขอสาธุเนาะอืม อ่าเอาเขาอันแล้วก็ตอนนี้อันย่างกินข้าวน้ำข้าวต้นกันก่อนเด้อ อ่าสำหรับตุงนะเขาจะเฮ้อมันเป็นอ่ามันเป็นตุงว่าเป็นว่าเป็นธงจะเข้นางเงือกแล้วก็มีเตา แล้วก็จะมีอะไรอย่างแหบกอเนาะ ฮะ อ่าจันเคฟเนี่ยอันนี้เป็นว่าอันนี้เป็นธงองค์กฐิน
เอาข้าวเหนียวเอาเอาข้าวไปหับไปแล้วพุ้นน้องไปจานมัน
ถ้าเป็นผ้าป่านี่บัจเจได้เนาะสิ่งที่พอจะใจเหมือนอีนี่ตาม
ได้เข้าเขากินห้องเขาขนมมาซุ
เป็นร้านก้าเนาะก้าแม่งไขมัน เออ อันนี้มันถ้าเป็นงานกฐินอย่างเดียวแต่อันถ้าเป็นผ้าป่าบัจเจได้นะจะเป็นลูก ยากบ่ได้นะเดี๋ยวผมจะว่าเป็นขาบี้แหมะบ่ได้ อ่ามันต้องเป็นกฐินอย่างเดียวเอารายชื่อมามาเดี๋ยวจะอ่านละ เอ่อเดี๋ยวปวดหอมแต่หอมหวานจะได้ บอกอ่านเอาไรเอาเอาไรเอาเจือคุณ ประสิทธิ์คุณสุนันท์นำนมหนึ่งร้อยบาทอบตใหม่พัฒนา พร้อมด้วยคณะ สามร้อยสามบาทนายสามารถลือใช้สามบาท นายเสนากามนจากบ้านสัมประซับหนึ่งร้อยบาทนางอัมราสุเกต ห้าสิบบาทแล้วก็มี นางรัตนาสอนลา สี่สิบบาทแม่ไส้มีสี สี่สิบบาทปอนวันแม่พริก สมพมิตรอันนี้เป็นพี่น้อง อ่ะอันอันเอาสตังค์อันแหลกให้เปิดใจเด้อ อ่าอันอันแหลกสตังค์ให้เปิดใจบางทีเปิดเดี๋ยวเปิดเป็นแม่งห้าร้อยเปิดจากห้องสองร้อย เขาเขาเขาจะได้ทอนให้เปิดใจ หรือว่าอันเขาก็ให้ไปแลกไปหน่อยมันต้องเป็นการได้ทอนนะให้ไปแลกไป นะกรรมการนี่
เออวันปงกลับมาเนาะโอ้มาเนี่ยยายมาทางนี้ม่วนกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าม่วนก็ซอ เออม่วนกันเดี๋ยวม่วนนะครับเดี๋ยวครับทำบุญกันแล้วเนาะเอาไว้ตามทำกฐินกันแล้วก็ขอ
ตัวสอง
ไปสั่งทำซอกินข้าวกินน้ำกันนะ
ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญเนอร์นะครับกินข้าวกินน้ำนะครับ
เออกินแล้ว ทานแล้วเนาะเออกินข้าวไปเนาะ
ตามอัธยาศัยนะครับ
แต่เป็นต้องกินเนาะตัวที่ว่ามันล้ำโอ้เป็นโรงทานเนาะเออมาเผื่อเผื่อพี่น้องบ้านเขา
กราบขอบคุณนะครับอนุโมทนาตานกับ คณะเจ้าภาพนะครับ เอาไว้ได้ตาม
มาล้ำแล้วก็
จิ้นปลาอาหารนะครับจตุปัจจัยเครื่องไตรต่างๆหลายอันหลายอย่างนะครับรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ
ครับ ไปครับไปครับ
กราบขอขอบคุณนักๆเน้อนะครับวันนี้ได้เป็นวัน
มากับมาดีมาก
มงคลนะครับ
วันนั้นผมมา
กินตานได้เกิด โอ้บรรยากาศก็ดีนะครับ
เจ้า
ครับ
อากาศก็บ่ฮ้อนล้ำเนาะไอ้เนาะก็ขอขอบคุณโรงทานนะเจ้าที่เปิ้นเอามาเพิ่มเติมโรงทานข้าวกันซีจากคุณพ่อประวัติคุณแม่บัวศรีกับคุณพงษ์ทัศน์พร้อมกับโรงทานน้ำหวาน
ยังบอกมีแล้ว เมื่อกี้เขา ปักหมด เออ ครับ ไม่รู้แหละ มี
คุณกัญญาวินนะเจ้าเกียรติไพศาลโรงงานซีเมนต์ลำปางนะเจ้า
ทองไปแล้วทองทองออกเอามาแลกให้เปิดนั้นถือไปนั้นทองออกมาแลก ทองออกมา